คติพจน์ประจำใจของหมาที่เกิดในวันพุธกลางวัน หมาที่อ่อนโยนหาใช่หมาที่อ่อนแอไม่ ลุงยามสามตา หมาที่เกิดในวันพุธกลางวัน สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เป็นสายพันธุ์หมาที่เป็นนักคิดนักฝัน มันเก่งค้าขาย มันมีพรสวรรค์ทางด้านเจรจาอย่างยอดเยี่ยม มันมักจะชอบทำตัวให้เกิดประโยชน์ มันไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า และแน่นอน มันรักครอบครัวของมันมาก ขนาดที่มันยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวของมันได้เลย ในแวดวงหมาที่เกิดในพุธกลางวันนี้ หมาสายพันธุ์นี้เป็นหมาที่มีเพื่อนฝูงมาก เป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมหมาหมา หมาพันธุ์อื่นๆ ฝูงอื่นๆ ชอบเข้าหามันมาก เพราะอยากหาผลประโยชน์จากนิสัยใจดี ใจกว้างของมัน ไอ้เพื่อนสัตว์กับหมา ความรักของหมาที่เกิดในวันพุธกลางวัน สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่พยายามเข้าอกเข้าใจคู่รักของมันอยู่เสมอ และแน่นอน มันรักแบบไม่มีเงื่อนไข มันชอบที่จะเซอร์ไพรส์หวานๆต่อคู่รักของมันอยู่เสมอ น่ารักจริงๆ ด้านมืด ด้านมืดของหมาที่เกิดในพุธกลางวัน แน่นอนหมาวันนี้ไม่ได้มีแค่เพียงด้านเดียวอย่างเดียว มันยังมีด้านมืดเหมือนเพื่อนๆหมาหมาของมัน ด้านมืดของมันก็คือ เมื่อมันถูกสิ่งชั่วร้ายปิดบังตาจนมืดมิด มันจะเป็นหมาที่พูดจาเห่าหอนน่ารำคาญทั้งวัน เสมือนดังมันเป็นหมาน้อยสติแตก และแน่นอนมันยังมีอาการที่สุดแสนจะน่ารำคาญ คือมันจะเป็นหมาที่ย้ำคิดย้ำทำจนไม่สามารถทำหาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลย กรุณารับยาด่วน ขอขอบคุณดวงไลแอปดูดวงออนไลน์ผ่านมือถือ กับหมอดูตัวจริงเสียงจริง ไม่ต้องมาเสียเงินเสียเวลากับการเดินทาง คัดแต่หมอดูแม่นๆมาให้บริการ ในราคากลางที่ถูกกำหนด จากการให้คะแนนของลูกค้าเอง ปลอดภัย สบายใจ ไร้มิจฉาชีพโว้ย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจดีๆให้พวกเราด้วยนะครับ คิดจะหาคู่ คิดถึงแอปพลิเคชัน คู่อัพ หาคู่จริงจัง หาแฟนจริงใจ จากดวงสมพงษ์ เหงาเหงาคิดจะหาเพื่อนคุยเล่น คิดถึงแอปพลิเคชัน Chat Chat Talk เพื่อนกินหายาก เพื่อนตายหาง่าย